สวัสดีนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม
อยากเล่นตัวอะไร
Left 4 Dead 2 กับอะไร Break Beat Studio
ครับสวัสดีแจ้
โอเค
อย่า
เดี๋ยว ก็เริ่มดิ
นะ
ก็เริ่มเลยวันนี้
เดี๋ยวดิ มันอยากเล่น character ไหนอะเลือกเอาดิดูดิตัวเนี้ย ตัวที่สองอะ
แป๊บ character ใช่ไหม
เออ เออนั่นแหละ
เอาใครเอาใคร
แล้วแต่เลยเขาเลือกแล้ว
ทำไมรอบนี้มันไม่สวยเลยวะเอาไอ้นี้ก็ได้
เย่
โอเค
โอเคเริ่มเลยนะ
เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ด่านอะไรวะ
ด่านแรกเลย Dead Center ที่มันมีเติมน้ำมันรถอ่ะ
Dead Center ได้ครับ
เออ
สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะฮะ เราอยู่ในเกม Left 4 Dead ภาค 2 เกมแจกฟรีปะวะ
ไม่ได้แจกเราซื้อมาเว้ย
อ๋อ
เอาเลยเดี๋ยว
ห่วย
เป็นไรวะ
อะไรวะ ช้าจุง <coughs> น่าจะพาเพื่อนมาเล่นเยอะๆนะฮะ
ชื่อมันก็บอก Left 4 Dead นะครับแต่ทำไมมาเล่นกันสองคนวะมันก็ต้อง Left 2 Dead ดีครับ
<laughs> จะเอาสมาชิกเพิ่มมาล่ะ เอ้า
มีไหมล่ะ
เดี๋ยวมันไม่ไปว่ะ
เนี่ย งงอยู่ตัวนึง เอาเซิร์ฟท้องถิ่นกันแล้วนึง
เอาเพื่อนเอาเพื่อน
นี่ไงโอ้โหเปลี่ยนเซิร์ฟปุ๊บได้เลยไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลยอะไร หลุดมาเดี๋ยวมีเฮนะฮะ
ไม่
ได้ไหม
แล้วที่ เมื่อกี้แม่งอัดรอคนเตรียมไมค์อะอะไรวะนั่งรอ2-3 ชั่วโมงอะ
3 ชั่วโมงถุย โอเคครับ มาได้แล้วครับ วันนี้เรามาอยู่กับชื่ออะไรฮะ
ครับเบคบีทครับผม
Break Beach หยุดกะหรี่
บิชพอง
<laughs>
โอโล
โอเคฮะ ครับผมครับ MSG แม่
ตอนนี้ผมเล่นเป็นตัวอะไรวะเป็นเด็กหนุ่มที่สุดในกลุ่มนะในสี่คนนี้หล่อๆเลยหล่อๆ
ยอมเป็นนักธุรกิจ
โอ้นักธุรกิจไม่หล่อเว้ยผมชอบเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงอ๋อไม่ใช่
เงินรุ่นใหม่ไฟแรง โอ้โห ไม่มีใครเอาผู้หญิงเลยเนาะ
ไอสองคนที่เหลือนี่มันยังไงไม่รู้อ่ะ
ทำบาปนาง มันรู้สึกเหมือนกับแบบอะไรอ่ะ มันเข้ามาเพื่ออะไรอ่ะ เออ
<laughs> เนอะสู้ตัวละครภาคแรกไม่ได้เนอะ
อ่า โอ้โห ภา
FC เลย
คแรกอะไรนะ ชื่ออะไรวะ อะไรลูซี่
โซอี้ไม่
เออ โซอี้ ถุย ลูซี่
เออ <laughs> นอยังมีแบบเออน่ารักน่ารัก
ห่วยห่วยห่วย
โอ้มาแล้วมาแล้ว
โอเคครับ มาแล้วนะฮะ
เพื่อนเห็นว่าไปเกิด
ปีดปาดมาเลย
Hey! Come back! Come back!
Come back Come back
Oh, he ain't coming back.
ขอขวานขอขวานขอขวานเย็ด
Gotta agree. Let's follow them to the mall.
นะครับ เบย
Grab whatever you can
ระดับแรก
เอา
find. Get
มีแค่เนี้ย
แม่งไหนขวานวะ
something good. Axe!
อาวุธไปหมดเลย
ไปเลยว่าไปเลยว่าเย็ด
จะไปเลยเหรอเพื่อน
รออะไรอะครับ
เดี๋ยวถามหน่อยเบคบิดชื่อเล่นชื่ออะไรฮะ
นะ ครับ
เบคบิดชื่อเล่นชื่ออะไร
อยากให้ผมชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไร
นะครับชื่อฟิลครับ
ชื่อฟิลเนาะ
ครับ แล้วพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อนุนะฮะ
เย้
แม่พอ cast เกมนี้เนี่ยรู้สึกว่าแบบฆ่าได้มัน
พูดเหมือนไม่เคยเป็นเพื่อนกัน ไปทางไหนวะโอ้ทางนั้นระเบิด ไปได้
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
เหรอ
ทางนี้ถูกแล้วโอ้ยไปไหน
ไหน <laughs> มัน ซึมทำไมแม่ อยู่
วันนี้ขอเป็นพระเอกแป๊บ
เจอ Smoker ลากมานี่ฮาเลยนะครับ แหม่ไม่รู้เรื่องเลย
แป๊บ เราต้องหลอกล่อ ขอลุยเดี่ยวก่อนแป๊บหายไปไหนหมด
นู่นอยู่ทางนู่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเกือบตก
เว้ยตัวทังระเบิดหอกเอ้ย
เสียวเลย
ไม่น่ามาคนเดียวเลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคงไม่เสี่ยงแบบ เราเพื่อนยิง อู้ระเบิด รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
คนเดียวเฟี้ยวทั้งกลุ่มเลย
<laughs>
บอกแล้วให้ปาเป็นทีมเป็นทีมเกมให้เล่นเป็นทีมลุยเดี่ยวทำไม ไม่รู้เรื่องเลย
ใครลุยเดี่ยววะ อย่าให้รู้นะว่าใครลุยเดี่ยว เออหันไปเลยนะเออ
ซอยคอยแน่ ตุ่ม
เป็นไรจ้า
มานี่มานี่เชื่อพี่ เชื่อผมเชื่อผมมานี่
ไปไหนมาครับ
เอานั่นไปติดไฟมาอีก แม่ง
We can use this ledge to get around the fire.
ดี let's go
Adrenaline shot here.
ไปไหนมานี่
ก็ติดดีๆไม่ใช่แล้วนะ
อะไร
เออ ใครนำอ่ะเฮ้ย
มาทางนี้ครับพี่มาทางนี้
เดี๋ยวเก็บระเบิดแป๊บไฟบอมดี ซอมบี้อะไร
โอ้ยอย่ายิงเพื่อนเฮ้ยไอ้นี่มันนั่งทำอะไรวะ
Adrenaline shot here.
มาดูมันก่อนนี่มันนั่งทำอะไรวะ
ไหน ใครครับ
นั่งทำอะไรอ่ะแต่เอง <laughs>
เว้ย
Defibrillator here.
โอ้ อ๋อเนาะ
เล่นขำๆเล่นขำๆ เฮ้ยเฮ้ยตัวจ็อกกี้
Hey, zombie
ไม่รู้เรื่องเลยจ็อกกี้ เอ้ยก็ไรเดอร์อีกแล้ว
เฮ้ยมา แล้วก็เจออีกแล้วโอ้ยดวงสวยแล้ววะ
Boomer จ้า Boomer จ้าระเบิดมานั่นน่ะ
เฮ้ยผิด
ไม่เล่นแล้วเพราะผมเล่นอาวุธและชีพแล้วนะ ผมเลยไม่เสี่ยงกับ Boomer เยอะ
โอ้ย
ยิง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 เย้
ยิงได้ไงผมไม่มีปืนนะพี่
ให้บอทมันยิงไงพี่โอ้
มาเลยสุดสวย
อยากรู้ storyboard ของเกมนี้ว่ะ ทำไมมันเหลือกันสี่คนแล้วทำไมเหลือเป็นกันหมดเลย
โอ้ย
เอาไปแล้วนะ
รู้สึกว่าเลือดจะเหลือน้อยสุดแล้ว <laughs> ไม่น่าลุยเลย
โอ้เพื่อน เลือดแค่นั้นไม่เท่าไหร่หรอกมันต่อได้
อ่ะแนะนำเลย นำทัพเร็วนำทัพเข้ามาในลิฟต์
You're not supposed to use an elevator in a fire.
เย้ ครับ
วันนี้เราจะให้ Break Beat มานำทัพไป
ไม่นำแล้ว
ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงด้านนอก
รู้สึกนำแล้วเด็ก
I guess y'all can do the same.
โอ้ย
ไม่รู้อะครับ ผมไม่รู้อะครับผม
รู้เลยเสียงด้านนอกรู้เลย
นะ
มองหน้าหาเรื่องเหรอ อะไรวะ เฮ้ย
รู้สึกมันคง ไม่เป็นไรครับ
รู้สึก จะมีควันฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้ง โอ้ my god
ประตูจะเปิดนะครับ
เปิดดีครับไปเปิดสิครับ
เอาละ มันมาแล้ว เย่เย่ไปเลย ไปเลยเพื่อน โอ้ Hunter ช่วยโอ้
กะว่าจะช่วยนะเพื่อน เย้ได้ปืนละ
ลองดูเพื่อน
มองไม่เห็นอะไรเลยเว้ย
โอ้แบบ
มาตาม
จอไม่ขาวไปหมดเลย
ตามมาเพื่อน
เอาแล้วนะ เอาสายที่ใด
มาเอา อุ้ย มองไม่เห็นอะไรเลยวะ พี่มันคืออะไรนี่
ตัวความหายใจนะ รู้สึกว่าเราน่าจะไม่ได้ใช้นะเนี่ย อู้อู้อู้
อุ้ยโดนลุมเว้ย
เอ้ากำโดนจ็อกกี้อู้ลอง
โอ้ใคร save วะใคร save อยู่วะ
เย้หล่อเบยหล่อเบย
ไม่รู้หนีก่อน
ทำเป็นเด้อ
ผีเยอะใช่ไหมจ้าเลย
ไม่เป็นไรเพื่อนเรามีนี่
ไอ้คำว่าไม่เป็นไรของมันแม่งเอ้ย
นี่ไงเพื่อน
หาที่หลบก่อนแป๊บ
เรา กำจัดให้หมดแล้วเพื่อน นี่เป็นไงเพื่อนเจอ
เฮ้ย ไปก่อนแล้วกัน
เฮ้อสบายครับ
ปิดประตู
อ้าว คุณจงใจจะกวนบอทใช่ไหมครับนี่ไง
<laughs> โอ้ยรอบนี้ยิงน้อยๆนะวะ53ตัว
แหมต้องได้ที่หนึ่งเว้ย
รอบนี้ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน นี
อ้าว
่ดูดูดู
กำ ใครใช้ให้นำนะครับ แม่
แล้วใครพาไม่ไปไม่ถูกทางอะ
<laughs>
Special Killer โอ้ยอะไรอะ Break Beat ได้น้อยจัง
กำแด ผมอ่อยให้เฉยหรอกไง
แหมอ่อยอ่อยอ่อยอะฮะ
อ่อยสิเค
ต่อไปเจอกับด่านอะไรวะ
เดี๋ยวปืน
อืม
แลมได้ รักษาตัวเองครับ